ขอเริ่มที่เครื่องรางของขลังก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกที่คุ้นตากันในร้านค้าทั่วไปก็คือนางกวักนั่นเอง เป็นไงมาไงคะทำไมเขาถึงมีความเชื่อเรื่องนี้
ใช่ อืม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมานานมาก
อ่า อืม
นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเอาตามประวัติก่อนเนี่ยนางกวักเขามีชื่อเขาด้วยนะฮะก็ชื่อว่านางสุภาวดีนะครับก็ถือว่าในตำนานเนี่ยนะครับนางสุภาวดีเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเข้าเฝ้านะครับพระกัสสปะนะครับแล้วก็พระศิวลีนะครับแล้วก็ได้รับพรจากพระศิวลีมานะครับว่าทำให้มันกลับไปช่วยพ่อแม่ค้าขายและเกิดความเจริญก้าวหน้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นางสุภาวดีเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยก็ทำให้เหมือนแบบสินค้าทำให้ธุรกิจของครอบครัวเนี่ย
เจริญรุ่งเรือง
มั่งคั่งร่ำรวย
อืม
นะครับก็เลยเป็นที่นิยมนะครับมาบูชาจนถึงปัจจุบันที่ต้องสังเกตอย่างแรกก็คือว่ามือของนางกวักเนี่ยจะต้องกวักเหนือปากถ้ากวักเหนือปากเนี่ยเขาเรียกว่ากินไม่หมด
อืม
อ๋อมีต่ำกว่าด้วยเห
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าเนี่ยเรียกว่ากินไม่พอ
รอคะ
อ้าว
อืม
อ่า
การบูชานางกวักด้วยน้ำแดงเนี่ยอันนี้ถูกต้องไหมคะเออ
จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีคตินะว่าแบบจะต้องเป็น
ใช่ไหม
น้ำแดงอย่างเดียวแต่จริงๆเขาเอาเอาเรื่องสี
อืมน้ำแดงอ่ะ ทำไมอาจารย์
คือคือสีแดงมันเป็นสีแห่งความเป็นมงคล
อื
คือนอกจากน้ำแดงแล้วเนี่ยเราจะถวายเป็นแบบบูชาด้วยแบบผลไม้ก็ได้นะครับหรือว่าพวกดอกกุหลาบสีแดงดอกมะลิ
ม ค่ะ อืม
นะครับผ้าแพรที่เป็นสีสีอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาวางเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เป็นเหมือนแบบเครื่องรางนะครับเวลาวางคุณจะไปวางชั้นเดียวกับพระพุทธรูปไม่ได้
อืม
นะครับตำแหน่งในการตั้งคือต้องต่ำกว่า
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าพระพุทธรูปเหรอคะ
นะครับ ใช่แล้วก็หันหน้านางกวักเนี่ยไปข้างหน้า
ค่ะ
เขาบอกกวักแบบนี้ไม่ได้มีแค่ที่ไทยที่ญี่ปุ่นก็มีแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแมวกวัก
แมวกวัก
เขามีชื่อด้วยนะว่ามาเนะคิเนโกะอ่าวุ้นทำ
มาเนะ
วุ้นทำหน้าเหมือนแมวหน่อย
มาเนะ
อ่า
คิเนโกะ
นะครับเป็นความหมายถึงถึงแบบการ
มาเนะ
เรียกเงินทองว่าแมวเนี่ย
เชื้อเชิญ
<laughs> แมว
เขามีมือซ้ายกับมือขวาด้วย
อืม
อ้าว
ถ้ากวักซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องงานกับความรัก
ซ้าย
อืม
อ่า
ถ้ากวักขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเงินเรื่องการค้าขาย
ขวา
อืม
ถ้ากวักเบิ้ลเลยเนี่ยสองเด้งอ้าวก็ถือว่า
สองมือ
นี่ไงสองเด้ง
อ้าวได้ได้ทั้ง
ไหนไหนอ่ะ
สองมือเนี่ยตัวละมืออ่าแต่ถ้าพวกแบบเมื่อยแล้วไม่ยอมกวักเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
ก็จะเป็นในเรื่องของการให้ขอพรให้สมปรารถนาอ่าถ้ากวัก
อื ม
มีเมื่อยด้วย
ถ้ากวักแบบสูงๆมากเนี่ยหมายถึงโชคจากแดนไกล
มาที่เครื่องรางชิ้นต่อไปเลยค่ะ
ครับนี่
อ๋ออันนี้เห็นเยอะนะคะ
ใส่
เออแต่ไม่รู้ว่า
เห็นทุก
ยอดวิวเป็นพันล้านใน
คืออะไร
YouTube
อ๋อ
หรอ
ใส่
อือ
กันนำสไตล์
ไม่ใช่คนละไซ
ไม่ใช
อะไร
่
โอ
อันนั้น้ไซนักร้อง
ใส่เดี๋ยวต้องบอกว่าเอาเป็นสิ่งที่ทุกร้านเนี่ยจะต้องมีนะครับเรียกว่าเป็น
ค่ะ
รถแท็กซี่ยังมีเลย
อืม
ไซดักซับคนสมัยก่อนในเวลาหาปลาหาอะไรเงี้ย
เนาะใช่ ใส่
ก็จะเอาไซมาวางนะครับแต่ว่า
อ่า
มันก็มีวิธีตั้งด้วยเหมือนกันนะเวลาแขวนเนี่ยต้องหันปากของไซเนี่ยซึ่งเหมือนแบบ
ออก
เป็นทางที่โชคเข้านะถ้าเป็น
ฮะ
ทางที่แบบว่าเอาของเข้าอย่างนั้นน่ะเหรอ
ความเชื่อ อ่าก็ต้องหันหน้าออกไปที่หน้าร้านของเรา
หน้ารถหน้าร้าน
หน้าประตูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
อ่าหน้าประตูแต่ว่าบางคนเนี่ย ไปตั้งแล้วมันแบบหมุนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
บางทีแบบ
ก็เข้าเข้าออกออกอ่ะ
หันมาอย่างงี้ก็มีแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไปติดไว้ที่ร้านเนี่ยจริงๆดีที่สุดนะถ้าเกิดยึดไว้แล้วก็ให้ไซหัน
ค่ะ
อื
หันออก
หัน
ม
หันออกไปตรงๆแบบนี้
ออก
รับเงิน
เพื่อ ดักโชคเข้ามานี่ก็ดี
รับทรัพย์
หนูไปซื้อไซที่อันใหญ่ๆเลยได้ไหมอาจารย์เขาที่เขามีขายอ่ะ
บางร้านก็มี
เออ
มีมี
บางบางคนเขาใช้อันใหญ่ๆ
ใช่ไหมน้องพี่หม่ำนะแล้ว
ใช่
ใช่
แต่
ใช่ได้ได้ทั้งสองแบบนะครับอ่า
อ่ะชิ้นต่อไปเป็นเขาเรียกว่าปี่เซียะนะคะ
ค่ะ
อ่า
เป็นอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งที่เห็นบ่อยและนิยมบูชา
นี่
สิ่ง
ปีเสียเนี่ยเป็นเป็นลูกมังกร
เป็นมังกร
อ๋อ
ลูกมังกรธาตุน้ำ
ลูกลูกของมังกร
มังกรเนี่ยมีหลายหลายแบบในฮวงจุ้ยนะครับแต่ว่าปีเสียเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งนะครับคือว่าเขาเป็นวัตถุมงคลที่ไม่มีทวาร
อืม
เงินทองเข้ามาไม่มีไหลออกไป
ไม่ออกกินอย่างเดียวแล้วไม่ถ่าย
เออปีเสียเนี่ยหนูเข้าใจว่าเป็นสิ่งนะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะเป็นเป็นเป็นลูกของมังกร
มังกรโอ้เหรอลูกมังกร
แต่ปีเสียมีแบบว่าเป็นแบบห้อยๆด้วยนะอาจารย์พวกคนจีนที่ไป
ใช่ไหม
มีมีหลายแบบเลยนะครับมีหลายเวอร์ชั่นแบบนี้เป็นแบบเดี่ยวๆนะแบบ
เออ
อืม
ที่เป็นตัวบางๆที่เป็นคู่ก็มีสรรพคุณเนี่ยอย่างแรกที่เราพูดคุยกันก็คือว่าในเรื่องของโชคนะครับได้เงินทองเข้ามานะครับอันที่สองเนี่ยก็คือคนที่แบบเกิดในปีที่ชงอะไรแบบนี้เป็นแบบพกพาเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่เรียกว่าเกิดในปีชงนะครับชงในปีหน้าเดี๋ยวมีโอกาสมาเล่าให้ฟังว่าป
อืม อืม
ค่ะ
ีไหนที่จะต้องเตรียมตัวกันบ้าง
จะต้องเตรียมตัว
ค่ะ
อ่า
ยังจะมาอีกเหรออาจารย์
ในเมื่อนิยมขนาดนี้อาจารย์ลองแนะนำวิธีในการบูชาวัตถุมงคลหน่อยเลยค่ะ
ให้ก็มาเถอะ
จริงๆต้องบอกว่าอย่างปีเสียเนี่ยเป็นลูกมังกรธาตุน้ำนะครับก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องมีน้ำวางไว้ข้างหน้า
น้ำเปล่าๆเนี่ยใช่
อืม
น้ำเปล่าเลยนะครับไม่ต้องเป็นน้ำแดงนะฮะนี่น้ำสะอาด
ไหมคะ
อืม
อืม
นะครับข้อควรระวังก็คือว่าหลายร้านที่ผมเคยไปเห็นเนี่ยนะครับชอบเอาแบงค์บางทีตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาชอบเอาแบงค์ร้อยม้วนเป็นโรตีแล้วไปใส่ปากปีเสียไว้เนี่ยจริงๆไม่แนะนำนะ
อืม
เพราะ
อ๋อ
อืม
ว่า
เพราะว่าอยากให้ปากโล่งๆไว้
อืม
รับทรัพย์เข้ามาอย่างนี้
อืม
โชคและเงินจะเข้าได้ง่าย
ใช่ไหม
อย่าไปอุดปากเขา
นะครับ หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนว่าพอตั้งน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้รูปปีเสียนะครับจาก ข้างๆเขาไม่รูปตรงปากนะเขารูปจากข้างมาข้างหลัง
อืม ค่ะ
อ่านะครับเพื่อเป็นการดึงโชคเนี่ย
ดึงโชค
ให้เข้ามา
เราต้องจับทุกวันเลยไหม
ก็เหมือนแบบเปิดร้านค้าขายก็
มีโอกาสก็จับ
อ่าก็ถือว่าเป็นเคล็ดความเชื่ออย่างหนึ่งนะ
รูปรูป
ค่ะ
ครับแต่ว่าวิธีตั้งในฝานิดนึงว่าจะต้องตรงกับประตู
อืม
คือทุกอย่างเนี่ยจะเน้นที่ประตูเพราะว่าประตูเป็นทางเข้าของโชค
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ถอยมาไกลๆหน่อยอย่าไปตั้งด้านหน้าประตูมากนะ
อื
อืม
ม
อ่า
แล้วอย่างสุดท้ายคือ
อันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ
นกคุ้มนกคุ้ม
อ้าว
นกคุก
มีสรรพคุณในเรื่องของการทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วย
อืม
อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง
เออ
นะครับกันภัยกันไฟไหม้ได้ด้วย
อ๋อ
อืม
หลักการเหมือนกันนะก็คือว่าจะต้องตั้งหันไปข้างหน้า
ข้างหน้าประตู
อืม
นะครับเพื่อเป็นการแบบจริงๆถ้าเกิดเราเห็นไปตามตลาดร้านค้าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยดูเราอยู่เนี่ย
อืม
ค่ะ
โอ้ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยมีอยู่แล้วแหละแต่
อืม
มีครบเลย
บางทีแบบ
อืม
อืม
ตั้งผิดตั้งถูกบางคนมีบอกว่าไอ้หน้าร้านเนี่ยมันดูด้านไหนกันแน่
อืม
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 บางร้านมีแบบ ตรงหัวมุมไหม
อืม
เออนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเอาทางที่คนเข้าเป็นหลักหรือว่าด้านที่ติดถนนใหญ่
ค่ะ อืม
บางทีร้านเรามีประตูหลายประตูเนี่ย
อือหือ
อืม
ก็เลือกที่มีพลังมากคือด้านที่เป็นถนนใหญ่น่ะนั่นเป็นด้านหน้า
ค่ะ
อืม
อ่าผมมีโอกาสตอนนั้นไปที่ตลาดนะที่จังหวัดหนึ่งเดินไปไหมครับ
อืม
เปิดรายการเราดูอยู่พอดี
อืม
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 นะครับจะถ่ายรูปลงในไอจีไปนะครับผมก็ไปเดินไปโผล่ไปข้างหลังไง
อ่า
เด็กเห็นตกใจร้องไห้เลย
อ้าว
<laughs> กลัวจ้าจ้าผมว่ามันคือคนเดียวกันในทีวี
ทำไมคะ
อ๋อ
อ๋อเขาเห็นผีใช่ไหมคะ
เออ
เห็น
อ่ะ
อ๋อเด็กเด็กใช้คำว่ามันด้วยเหรอคะ
อันนี้ครบยังคะยังมีอีกนะ
ยัง
อ่า
อาจารย์ช้างมาทั้งทีจัดให้แค่นี้ยังไม่ได้ช่วง
ค่ะ
ค่ะ
หน้าจัดเต็มค่ะยังมีอีกหลายอย่างเลยที่ไม่ได้บอกสักครู่
ค่ะ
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 เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี